สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องของโรคตับแข็งนะครับ ซึ่งเป็นภัยเงียบที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตคนจำนวนมากเลยทีเดียว โดยข้อมูลทั้งหมดที่เราจะคุยกันเนี่ย อ้างอิงมาจากแนวทางเวชปฏิบัติล่าสุดของประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้เราได้เข้าใจโรคนี้อย่างถูกต้องและทันสมัยที่สุดครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวเลขตัวนี้ก่อนเลย สิบ เท่าครับ นี่คือความเสี่ยงในการเสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนะครับ เมื่อโรคตับแข็งเนี่ยดำเนินไปถึงระยะที่มีภาวะแทรกซ้อนแล้ว เป็นตัวเลขที่บอกเราได้ชัดเจนเลยว่าทำไมการตรวจเจอและรับมือกับโรคนี้แต่เนิ่นๆถึงสำคัญมาก ตลอดการนำเสนอในครั้งนี้เราจะค่อยๆ มาไขข้อสงสัยกันไปทีละประเด็นนะครับ ตั้งแต่ว่า เอ๊ะ โรคตับแข็งคืออะไรกันแน่ ไปจนถึงว่าแพทย์วินิจฉัยโรคนี้กันยังไง และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ แล้วแนวทางการดูแลรักษาตามคำแนะนำล่าสุดของผู้เชี่ยวชาญเนี่ย เขาว่าไว้อย่างไรบ้างครับ เอาละครับ แล้วไอ้เจ้าภัยเงียบที่ว่าเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ แล้วเมื่อไหร่ที่เราควรจะเริ่มเอะใจ หรือเริ่มสงสัยขึ้นมา คำถามแรกเลย